ขอเชิญผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย มาศึกษาพระเครื่องวัตถุโบราณที่เป็นมรดกอันล้ำค่าของชาวพุทธให้คงอยู่และสืบไป
พระสมเด็จจักรพรรดิแห่งพระเครื่องไทย พระเครื่องสมเด็จนั้นเป็นหนึ่งใน 5 ของพระเครื่องชุดเบญจภาคี เป็นความใฝ่ฝันของบรรดานักสะสมพระเครื่องไทย สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี ท่านเป็นยอดเกจิอาจารย์ที่สร้าง พระสมเด็จ เป็นที่เลื่องลือไปทั่วสารทิศถึงอภินิหารและอัศจรรย์ยิ่ง ปัจจุบันพระสมเด็จไม่ว่าจะเป็น พระสมเด็จวัดระฆัง พระสมเด็จวัดบางขุนพรหม และ พระสมเด็จวัดเกศไชโย และเชื่อกันว่า สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี ท่านได้ปลุกเสกไว้ 3 วัดนี้เท่านั้น นับเป็นสุดยอดวัตถุมงคลที่หาได้ยากยิ่ง และมีราคาเช่า บูชาแพงด้วย พระสมเด็จนั้นเป็นยอดปรารถนาของทุกคน เป็นวัตถุมงคลที่ทรงไว้ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่ประจักษ์แก่ผู้ที่เคารพนับถือและศรัทธา มาเป็นเวลาช้านาน ถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้พระสมเด็จจะกลายเป็น วัตถุมงคลที่หายากและมีราคาเช่าบูชาที่แพง แต่นักสะสมพระเครื่องต่างก็อยากได้ พระสมเด็จแท้ๆมาครอบครองสักองค์ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ พระประธานองค์นี้ เนื้อนุ่มนวลแม้จะผ่านการใช้มาบ้าง แต่มีความลึกคมชัดอยู่ ส่วนด้านข้างมีรอยถูกลบไป เข้าใจได้ว่าในสมัยก่อนมีโรคห่าลงเมือง คงฝนกระถินและนำมาผสมน้ำเพื่อดื่มกินเป็นยารักษาโรค เหมือนเช่นปัจจุบันนี้มีโรคระบาดโควิดทั่วเมืองเช่นเดียวกัน พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่พระประธานนี้จัดว่าเป็นพระฟอร์มสวย เนื้อหามีรอยยุบแยกของมวลสารตามกาลเวลา ปรากฏให้เห็นทั่วองค์พระ หากใครมีพระสมเด็จของแท้ๆสักองค์มาครอบครอง รับรองไม่มีจนอย่างแน่นอน ด้านพุทธคุณครอบจักรวาล
ขอขอบคุณ ท่านผู้ชมพระเครื่องพระบูชาไทย พบกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบคุณผู้สนับสนุนน้ำ 8.5 นาโน อัลคราดริงค์ น้ำด่างโครงสร้างบริสุทธิ์โมเลกุลขนาดเล็ก H3O2 ดื่มง่ายเพื่อสุขภาพที่ดีเทคโนโลยีจากญี่ปุ่น